ยินดีด้วยค่ะ ใครที่ยังไม่เคยมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ มาฟังคลิปนี้ได้เลยค่ะ
เปิดลงทะเบียนกระทรวงการคลังจ่อทบทวนสิทธิผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐและเปิดลงทะเบียนรอบใหม่เร็วๆนี้ค่ะคุณผู้ชมเสียงเรียกร้องพี่น้องประชาชนในกลุ่มเปราะบางผู้สูงอายุผู้พิการนะคะคนแก่แล้วก็คนยากจนกลุ่มเปราะบางจริงๆค่ะอยากให้ทางรัฐบาลทบทวนผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะและเปิดลงทะเบียนรอบใหม่ล่าสุดมีข่าวดีเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กระทรวงการคลังจ่อทบทวนสิทธิผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐและเปิดลงทะเบียนรอบใหม่เร็วๆนี้ค่ะคุณผู้ชมใครที่รอคอยลงทะเบียนทำบัตรคนจนรอบใหม่ไม่ควรพลาดติดตามกันเลยค่ะหากคุณผู้ชมท่านไหนที่เข้ามาร่วมรับชมแล้วอย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้นะคะอัปเดตข้อมูลข่าวสารกันเลยค่ะสวัสดีค่ะคุณผู้ชมสวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนทุกๆท่านใครที่รอคอยลงทะเบียนทำบัตรคนจนรอบใหม่ฟังให้ดีเลยนะคะในส่วนของทางกระทรวงการคลังตอนนี้เล็งที่จะทบทวนแล้วก็เปิดให้ลงทะเบียนทำบัตรคนจนรอบใหม่ภายในเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้เป็นการยืนยันออกมาแล้วนะคะคุณผู้ชมและจะมีการทบทวนคุณสมบัติผู้ที่เข้าร่วมโครงการทุกๆสองปีเบื้องต้นคาดว่าสิทธิประโยชน์ต่างๆยังคงได้รับสิทธิ์เหมือนเดิมค่ะส่วนคุณสมบัติในการเข้าร่วมโครงการยังคงใช้หลักเกณฑ์เดิมใครที่รอคอยลงทะเบียนทำบัตรคนจนฟังด่วนเลยค่ะหนึ่งท่านต้องมีสัญชาติไทยอายุ สิบแปด ปีขึ้นไปรายได้บุคคลไม่เกิน หนึ่งแสน บาทต่อปีรายได้เฉลี่ยต่อครอบครัวไม่เกิน หนึ่งแสน บาทต่อปีต่อคนนะคะแล้วก็ทรัพย์สินทางการเงินเงินฝากสลากพันธบัตรนะคะแล้วก็ตราสารหนี้ถ้าเป็นบุคคลไม่เกิน หนึ่งแสน บาทต่อคนต่อปีครอบครัวไม่เกิน หนึ่งแสน บาทต่อคนต่อปีและไม่มีวงเงินในการกู้นะคะไม่มีกรรมสิทธิ์ในอสังหาริมทรัพย์แล้วก็ตามที่ทางกระทรวงการคลังกำหนดรวมไปถึงไม่มีบัตรเครดิตด้วยค่ะส่วนคนที่ไม่เข้าร่วมโครงการนะคะก็คือพระภิกษุสามเณรนักพจน์นักบวชผู้ต้องขังผู้ถูกขังผู้ต้องขังบุคคลที่อยู่ในสถานสงเคราะห์ข้าราชการพนักงานราชการนะคะลูกจ้างเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานในหน่วยงานราชการผู้รับบำเหน็จบำนาญข้าราชการสวและสสค่ะเอาละค่ะใครที่จะลงทะเบียนนะคะหรือว่ารอคอยการลงทะเบียนทำบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ข่าวดีมาแล้วค่ะกระทรวงการคลังจ่อทบทวนลงทะเบียนทำบัตรคนจนเร็วๆนี้เลยนะคะภายในเดือนมีนาคมยินดีกับพี่น้องประชาชนค่ะสิทธิประโยชน์ยังคงได้รับเหมือนเดิมวงเงินรูดซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคสามร้อยบาทส่วนลดค่าการหุงต้มแปดสิบบาทนานสามเดือนค่ารถโดยสารประจำทางเจ็ จ็ดร้อยห้าสิบ บาท ซึ่งในเดือนตุลาคมนี้จะมีการจ่ายเงินในวันที่ หนึ่ง ตุลาคมค่ะ และในส่วนของสวัสดิการแห่งรัฐต่างๆจากทางภาครัฐจะมีการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในกลุ่มนี้เป็นกลุ่มแรกอย่างเช่นดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทนั่นเองค่ะ ใครที่รอคอยลงทะเบียนเลย คัดกรองใหม่ คนที่จนจริงๆจะได้เข้าถึงสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐค่ะ ยินดีกับพี่น้องประชาชนที่รอคอยลงทะเบียนทำบัตรคนจนรอบใหม่นะคะ คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ